สวัสดีค่ะ พี่กระต่ายจากเพจญี่ปุ่นย่อยง่ายนะคะ เรากลับมาทบทวนไวยากรณ์ภาษาญี่ปุ่นระดับพื้นฐานกันต่อในบทที่ 17 ค่ะ เรื่องแรกของบทที่ 17 คือการผันคำกริยารูปไนค่ะ เป็นการผันคำกริยาแบบที่ 2 แล้วนะคะ ต่อจากการผันคำกริยารูปเตะในบทที่ 14 เรามาดูหลักการผันคำกริยารูปไนกันค่ะ สำหรับคำกริยากลุ่ม 1 นะคะ ถ้าเราตั้งต้นที่คำกริยารูป must คำกริยารูป must เนี่ย ตัวอักษรที่อยู่หน้า must นะคะ เขาจะมาจากแถวเสียงอิค่ะ ก็คืออิ คิ ชิ ลิ ต่างๆ นานา ถ้าเราต้องการจะผันเป็นคำกริยารูปไน ให้เราผันเป็นแถวเสียงอะค่ะ แล้วก็เติมไนไป อย่างเช่น คิก็ผันเป็นคะไน ชิก็ผันเป็นสะไน ยกเว้นตัวอิจริงๆนะคะ เราจะผันเป็นเสียงวะ ไนค่ะ ไปดูวิธีการผันคำกริยากันหน่อยนะคะ เราตั้งต้นจากคำกริยารูป must เช่นคำว่า machimas ที่แปลว่า รอ ถ้าผันเป็นคำกริยารูปไน เราก็จะเปลี่ยนเสียงจิเลข5ตรงนี้นะคะ ให้เป็นเสียงในแถวอะ ก็คือเสียงทะ ก็จะกลายเป็นมา ตะไน มาตะไนแบบนี้นะคะ ดูอีกตัวหนึ่งก็ได้ไฮริมัสที่แปลว่าเข้า ตัวอักษรที่อยู่หน้ามัสเป็นตัวลิ เราก็จัดการผันเป็นเสียงในแถวอะของวรรคเขานะ ลิก็จะกลายเป็นละ ผันเป็นรูปไนก็จะได้คำว่าไฮราไน อีกตัวหนึ่งนะคะนุกิมัสที่แปลว่าถอด อักษรที่อยู่หน้ามัสเป็นตัวคิ กิ คิเติมเต็นเต็นนะคะ เราก็ผันเป็นเสียงในแถวอะก็คือกะ กลายเป็นนุกะไน อีกตัวหนึ่งสิ ไคมัสที่แปลว่าซื้อ ตัวอักษรที่อยู่หน้ามัสเป็นตัวอีมีข้อยกเว้นนิดนึงนะคะ เราจะไม่ผันเป็นอะไนแต่เราจะผันเป็นวะไน กลายเป็นคาวะไน พอเราผันเป็นรูปไนนะคะ มันจะกลายเป็นรูปปฏิเสธ อย่างเช่นไคมัสที่แปลว่าซื้อ ผันเป็นรูปไนคาวะไนก็จะแปลว่าไม่ซื้อแบบนี้นะคะ สำหรับคำกริยากลุ่ม 2 ถ้าต้องการผันเป็นรูปไนง่ายๆเลยค่ะ เราตัด must ทิ้ง แล้วเปลี่ยนเป็นไนไปเลยค่ะ เช่นคำว่า oboe mas ก็จะกลายเป็น oboe nai วาซึเรมัสผันเป็นรูปไนก็จะกลายเป็นวาซึเรไน และคำกริยากลุ่ม2แบบพิเศษนะคะก็จะใช้หลักการเดียวกันเปลี่ยน must เป็นไนอย่างเช่น いますก็จะกลายเป็น いない และคำกริยากลุ่ม3นะคะหลักๆเขาจะมี2คำก็คือคิมัสจะผันเป็นโคไน ชิมัสจะผันเป็นชิไนแล้วก็ลูกๆของเขานะคะอย่างเช่นโมเตคิมัส ผันเป็นรูปไนก็จะกลายเป็นโมเตโคไน เบงเคียวชิมัส ผันเป็นรูปไนก็จะได้เบงเคียวชิไนแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราสามารถผันคำกริยารูปไนได้แล้วนะคะเรามาดูไวยากรณ์ที่จำเป็นจะต้องใช้คำกริยารูปไนกันบ้างค่ะไวยากรณ์แรกพื้นฐานที่สุดเลยนะคะก็คือไวยากรณ์ไนเดคุดาไซ ไวยากรณ์นี้นะคะมันจะเป็นสำนวนการขอร้องการแนะนำคู่สนทนาไม่ให้ทำสิ่งต่างๆมันจะมีความหมายว่ากรุณาอย่า หรือได้โปรดอย่าทำอะไรบางอย่างเลย ไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะอย่างเช่นเราต้องการบอกคู่สนทนาว่ากรุณาอย่าสูบบุหรี่นะคะ คำว่าสูบบุหรี่เราใช้คำกริยาซุยมัส เป็นคำกริยากลุ่มหนึ่งใช่ไหมคะตัวอักษรที่อยู่หน้ามัสเป็นตัวอิเราจะผันเป็นวะใน ได้ประโยคภาษาญี่ปุ่นแบบนี้ทาบาโกซุบาไนเดคุดาไซ เวลาแปลเราก็จะแปลย้อนจากท้ายประโยคกลับขึ้นมานะคะมันก็จะแปลว่ากรุณา อย่าสูบ บุหรี่ นะคะ ได้โปรดอย่าสูบบุหรี่นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะเราต้องการบอกคู่สนทนาว่ากรุณาอย่าเปิดทีวี เปิดทีวีนะคะเราใช้คำกริยาสึเคมัส เป็นคำกริยากลุ่ม2นะคะก็จะตัดมัสทิ้งเปลี่ยนเป็นไนแบบนี้เทเรบิโอสึเคไนเดคุดาไซ ไวยากรณ์ที่2ที่จำเป็นจะต้องใช้คำกริยารูปไนนะคะก็คือไวยากรณ์นะเคเรบะนาริมาเซนยาวมากเลยมันเป็นไวยากรณ์ที่จะต้องใช้คำกริยารูปไนค่ะ แต่ว่าเขาจะตัดอิตัวสุดท้ายของไนทิ้งแล้วเปลี่ยนเป็นเคเรบะนาริมะเซน ไวยากรณ์นี้นะคะจะใช้บอกตัวเองหรือจะใช้บอกคู่สนทนาก็ได้ว่าต้องทำอะไรบางอย่าง อย่างเช่นเราต้องการจะพูดว่าต้องไปโรงเรียนนะ ไปโรงเรียนก็คืออิคิมัส ผันให้เป็นรูปไนมันก็จะกลายเป็นอิคาไนแล้วตัดอิทิ้งนะคะ เปลี่ยนเป็นเคเรบะนาริมาเซนจะได้ประโยคภาษาญี่ปุ่นแบบนี้学校へ行かなければなりませんค่ะ วิธีแปลนะคะ ก็จะแปลย้อนจากท้ายประโยคกลับขึ้นมาแบบนี้ ต้องไป โรงเรียนนะ ไวยากรณ์นะคะ มันจะลงท้ายด้วยรูปมาเซนก็จริง แต่ว่าความหมายหรือคำแปลของเขาจะเป็นบอกเล่านะคะ จะแปลว่าต้องทำสิ่งนั้น ต้องทำสิ่งนี้ ไปดูอีกประโยคนึงค่ะ อย่างเช่นเราต้องการจะบอกว่าต้องทำการบ้าน ทำการบ้านคือชุคุไดโอชิมัส เป็นคำกริยากลุ่ม3นะคะ ผันเป็นรูปไนก็จะกลายเป็นชิไนแล้วก็จัดการตัดอิตัวสุดท้ายทิ้ง เปลี่ยนเป็นเคเรบะนาริมาเซนแบบนี้ชุคุไดโอชินะเคเรบะนาริมาเซน อีกไวยากรณ์หนึ่งที่จะต้องใช้คำกริยารูปไนนะคะ ก็คือไวยากรณ์นะคุเตโมอิเดส ใช้คำกริยารูปไนค่ะ แล้วก็ตัดอิตัวสุดท้ายทิ้ง เปลี่ยนเป็นคุเตโมอิเดส ไวยากรณ์นี้นะคะ มันจะเป็นประโยคที่ใช้บอกว่าไม่ต้องทำอะไรบางอย่างก็ได้ อย่างเช่นเราต้องการบอกว่าไม่ต้องจำคันจิก็ได้ คำว่าจำ คือโอโบเอมัส ผันเป็นคำกริยารูปไนก็จะกลายเป็นโอโบเอไนเราก็ตัดอิตัวสุดท้ายทิ้งนะคะ เปลี่ยนเป็นคุเตโมอิเดสก็จะได้ประโยคนี้คันจิโอโอโบเอนะคุเตโมอิเดส ไม่ต้องจำคันจิก็ได้ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ ไม่ต้องออกกำลังกายก็ได้ ผอมแย่แล้วไม่ต้องออกแล้วก็ได้ คำว่าออกกำลังกายคืออุนโดชิมัส เป็นคำกริยากลุ่ม3นะคะ ผันเป็นรูปไนก็จะกลายเป็นอุนโดชิไนเข้าไวยากรณ์นี้จะได้ประโยคนี้ค่ะอุนโดชินะคุเตโมอิเดส ไวยากรณ์ข้อที่ 5 ไม่เกี่ยวอะไรกับการใช้คำกริยารูปไนแล้วนะคะ เพราะว่าข้อที่ 5 เนี่ยมันจะเป็นการทำกรรมให้กลายเป็นหัวเรื่องค่ะ มันทำยังไงมาดูกันค่ะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้เขาบอกว่าโทโมดาจิโตชุคุไดโอชิมาชิตะ ทำการบ้านกับเพื่อน ในประโยคนี้นะคะ การบ้านจะเป็นกรรม เพราะว่ามันถูกเรากับเพื่อนทำ เราสามารถทำให้การบ้านเนี่ยจากเดิมที่เคยเป็นกรรม กลายเป็นหัวเรื่องได้ ก็แค่ย้ายมันไปไว้หน้าประโยค แล้วคำช่วยอะไรที่ชี้หัวเรื่องคะ ง่ายที่สุดเลย คำช่วยวะ ถูกไหม เราก็จะเปลี่ยนกรรมให้กลายเป็นหัวเรื่องแบบนี้ 宿題は友達としましたการบ้านน่ะ ทำไปแล้วกับเพื่อน ประโยคนี้นะคะก็จะเป็นการเน้น การบ้านค่ะ เพราะว่าเขาเป็นหัวเรื่องใช่ไหม เขาก็จะเด่นที่สุดในประโยค ส่วนประโยคนี้นะคะ ก็บอกความจริง อธิบายความจริงตามปกติว่าทำการบ้านกับเพื่อนไปแล้วนะ ไม่ได้ต้องการเน้นส่วนใดส่วนหนึ่งของประโยคเป็นพิเศษนะคะ แต่ว่าประโยคด้านล่างเนี่ยเราต้องการจะเน้นว่าการบ้านเนี่ยทำไปแล้วกับเพื่อนแบบนี้นะคะ ไวยากรณ์ข้อสุดท้ายของบทที่ 17 ค่ะ ก็คือไวยากรณ์มาเดนิ โครงสร้างไวยากรณ์นะคะ ก็จะเป็นคำนามที่เกี่ยวกับวันหรือเวลาค่ะ ตามด้วยมาเดนิแล้วก็คำกริยา ไวยากรณ์นี้นะคะจะใช้ในการบอกขอบเขตของวันหรือเวลาค่ะ แปลว่าทำอะไรภายในวันนี้ ทำอะไรภายในเวลานี้ อย่างเช่น เราต้องการจะบอกว่าต้องนอนภายใน3ทุ่มนะ 3ทุ่มเป็นเวลา ภายในก็เป็นไวยากรณ์ แล้วก็นอน เป็นคำกริยา จัดการแต่งประโยคเลยค่ะ เราจะได้ประโยคภาษาญี่ปุ่นแบบนี้ คุจิมาเดนิเนนะเคเรบะนาริมาเซ็น ต้องนอนภายใน3ทุ่ม แบบนี้นะคะ ดูอีกตัวอย่างประโยคค่ะ เช่นเราต้องการจะบอกว่าจะคืนหนังสือภายในวันเสาร์ วันเสาร์เป็นวันนะคะ ภายในเป็นไวยากรณ์ แล้วก็คืนหนังสือเป็นคำกริยาค่ะ จัดการแต่งประโยคเลย โดโยบิมาเดนิฮงโงคาเอชิมัส คืนหนังสือภายในวันเสาร์ สองประโยคนี้นะคะ ก็จะเป็นการบอกขอบเขตของเวลาที่เราจะทำอะไรบางอย่าง ตัวอย่างแรกเนี่ยก็คือบอกขอบเขตของเวลาที่เราจะต้องปิดไฟนอน ตัวอย่างที่2เนี่ยก็บอกขอบเขตของวันที่เราจะต้องนำหนังสือไปคืนแบบนี้นะคะ เนื้อหาไวยากรณ์ของบทที่ 17 ก็มีแค่เพียงเท่านี้นะคะ อาจจะรู้สึกว่ามันเยอะไปหน่อยก็ค่อยๆแบ่งทบทวนได้นะคะ ทบทวนเสร็จแล้วฝึกทำแบบฝึกหัดด้วยก็ดีนะคะ เพราะว่าแบบฝึกหัดเนี่ยจะช่วยทำให้เราเข้าใจคำศัพท์แล้วก็ไวยากรณ์มากขึ้นด้วยค่ะ ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของพี่กระต่ายเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าเรามาเจอกับไวยากรณ์บทที่ 18 กันต่อ คลิปนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ